ตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปครับผม สวยทุกคนมุมนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงบริเวณสะพานช่องนนทรีนะครับผม นี่ครับสะพานช่องนนทรี เป็นสะพานที่สวยมาก นะครับผมนี่ที่ผมว่าร้านสตาร์บัคที่สวยที่สุดในประเทศไทย สวยนะ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่สวนช่องนนทรีนะครับคลิปนี้พาทุกคนมารับชมภาพบรรยากาศตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับผมภาพบรรยากาศก็กำลังดีเลยทุกคน นะครับต้องบอกเลยว่า สวนช่องนนทรีนี้ล่าสุดสะอาดมากทุกคน นะคือไม่มีขยะเลยทุกคนแทบไม่มีขยะเลยนะครับผมแล้วก็ ต้นไม้ทุกคนแล้วก็แบบเขียวนะครับ นี่คือ สภาพน้ำนะครับผมอยู่ในคลองช่องนนทรีนะครับก็ถือว่าดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมน้ำไม่เน่านะครับ จะเป็นเพราะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับผม แล้วก็ ทางกทมนะก็ได้มีการ เขาเรียกอะไรทุกคนคือบำบัดน้ำเสียนะครับผม นี่คือต้นไม้นะครับผมคือสวยเลยนะครับ แล้วก็ยังมีแบบ ถังขยะด้วยนะครับผมก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะเพราะว่านักท่องเที่ยวบางทีเข้ามา อาจจะหา ถังขยะนะ ไม่ได้ทุกคนนะครับผมถังขยะในกรุงเทพค่อนข้างที่จะน้อยนะแต่ว่า ก็เราก็ไม่ค่อยเห็นแบบขยะที่แบบทิ้งกระจัดกระจายอ่ะทุกคนบางทีนักท่องเที่ยวเขาก็ เอาขยะเก็บใส่กระเป๋านะครับผมแล้วก็เอาไปทิ้งที่ห้องทิ้งที่โรงแรมอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วหรือว่า เห็นถังขยะค่อยทิ้งอะไรประมาณนั้นนะ ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินชมอีกทีนะครับผม ที่ต้นไม้ที่เป็นต้นแบบต้นใหญ่ๆอ่ะทุกคนก็จะเป็นต้นหว้านะครับผมแบบนี้นะครับผมสวยๆนะครับ ต้นหว้าเยอะเลยทุกคนดู ครับภาพบรรยากาศล่าสุดครับผมช่วง 4 โมงเย็นนะครับ สวยนะ ซึ่งแต่ก่อนมันมีต้นไม้ที่มันตายอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับผมหายห่วงเลยคือแบบสวยสวยมาก แล้วก็สะอาด เศษขยะที่เป็นแบบเศษถุงพลาสติกอะไรแทบไม่มีทุกคนมีแต่แบบ เศษใบไม้ที่มันโดดลงมานะครับผม ก็ถือว่าเป็น เรื่องธรรมดานะครับผม เพราะว่าต้นไม้เยอะ อุ๊ยน้องหมา น่ารัก
แล้วเหรอครับ นี่ครับเนี่ย
<laughs> น่ารักมาก
ชอบเลยครับ
ครับผม นี่ครับทุกคนสวยเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า หลอดไฟอ่ะทุกคนเขาเอาออกไหมหรือว่ายังไงคือช่วงนี้เขาไม่เปิดไฟอ่ะมันเลย มืดทุกคนนะครับมืด ซึ่งช่วงแรกๆที่เขาเปิดสวนนะโอ้ไฟแบบจัดเต็มเลยทุกคนนะซึ่งเหมาะกับ คนที่จะมาถ่ายรูปมากๆเลยแต่ว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่า ไฟมันเสียไหมหรือว่าเขาเอาไฟออกหรือยังไงนะครับ ผมก็อยากจะให้มันกลับมาแบบมีแสงไฟนะมันสวยมาก สวยๆ นะครับผมแทบไม่มีขยะเลยนะ มีแค่เศษใบไม้นะครับผมที่มันโดดลงมาปกติ คือแบบ รักษาความสะอาดได้ดีมากๆนะครับผมทั้งทุกคนที่มาใช้ บริการที่นี่นะครับผมมาออกกำลังกายมาทำอะไรก็ได้แต่นะครับผม เราต้อง รักษาความสะอาด ไปด้วยกันนะครับผม นี่คือสถานที่สาธารณะนะครับ สวยอ่ะทุกคน ดูท้องฟ้าสิ ครับ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องแบบตึกรามบ้านช่องแบบ มันสวยนะครับผมเพราะว่าที่นี่มันมีสำนักงานออฟฟิศเยอะนะครับแล้วก็มีคอนโดเยอะนะครับผม ดู ต้นไม้เป็นเถาวัลย์นะครับผมสวยเลย ตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปครับผม สวยทุกคนมุมนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงบริเวณสะพานช่องนนทรีนะครับผม ครับ อันนี้ผมขอถามหน่อยนะครับผม PPFC อันนี้มันคือต้นอะไรครับที่มันเป็นรูปแบบเนี้ยเป็นผลแบบนี้นะครับผมสวยเลย นี่ครับ สวยมาก โอ้ feel ดีมากทุกคน feel ดีจริงเพราะว่า มันเป็นช่วงเย็นนะครับผมแล้วก็ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะเปิดนะครับผม ทุกคนเห็นอันนั้นไหม นั่นแหละสกายวอล์กทุกคน สวยมาก ปีนี้ ช่วงน่าจะปลายปีผมน่าจะขึ้นไปถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวขอให้เป็นช่วง high season แบบจัดเต็มก่อนนะครับ จะไปดูว่านักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดไหนนะครับผม ตึก King Power มหานครนะก็ซึ่งเป็นตึกที่มีจุดชมวิวที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับสูงที่สุดในกรุงเทพนะครับผม นะครับ จุดนี้เขาจะปลูก ต้น ดอกไม้นะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็โล่งๆเลยทุกคน เป็นแบบนี้นะครับผม และจุดนี้คือ ทางลงไป สถานี BRT นะครับผมซึ่งเป็น รถบัสด่วนพิเศษนะครับ รถเมล์ด่วนพิเศษนะครับผม อลังการไหมครับ ผมว่าแถวนี้อลังการนะ แล้วก็สายไฟสายสื่อสารนะครับผมเขาก็เริ่มจะเอาออกหมดแล้วนะครับผมนี่อย่างนี้ เห็นแค่ซากมันนิดหนึ่งนะครับผม อนาคตอีกประมาณสัก 4-5 ปีนะครับผมแถวนี้น่าจะคลีนแหละเรื่องสายไฟสายสื่อสารนะก็น่าจะแบบเอาเสาไฟส่องสว่างมาติดตั้งนะครับผมแล้วก็ มันก็จะทำให้เมืองดูดี ดูเจริญดูสวยมากขึ้นนะครับผม สวยจริงๆนี่คือสะพานช่องนนทรี แต่ก่อนผมเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับผม ได้มาเห็นตัวจริงอ่ะ สวยจริงทุกคนใหญ่ด้วยนะครับผม ถ้า ตรงไปทางนี้ทุกคนก็จะไปสุรศักดิ์ไป เซนดุยนะครับผม นี่ครับสะพานช่องนนทรี เป็นสะพานที่สวยมาก เดี๋ยว เรามา ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เราจะ มองเห็น One Bangkok One Bangkok ทุกคน ใช่ใช่เห็นด้วยทุกคนสวยเลย นี่คือถนนสาทรนะครับ จะสังเกตว่าฝั่งนี้เขาจะทำหลังคา คุมฟุตบาททางเดินนะครับผม เราจะเห็น One Bangkok ได้อย่างสวยงาม นี่ครับ ตึกใหญ่มาก คือโครงการ แสนล้านบาท ถ้าเป็นช่วงประมาณสัก4 โมง 5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยทุกคน คือคนจะมาเดินเยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงเลิกงานนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นะครับผม คือคนจะเยอะมาก ครับ อีกมุมหนึ่งที่ผมว่าสวยมากเลยครับ อ้าว นี่คือถนนสาทรครับ เส้นนี้ตรงไปเป็นสาทร ตรงไปก็จะเป็นถนนนาราธิวาสราชนครินทร์นะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งนู้นเราจะเห็น ร้าน Starbucks นะครับผมที่ผมว่าสวยนะ ผมว่าน่าจะเป็นร้าน Starbucks ที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาดูกัน จุดนี้เวลารถไฟมันจะแบบ เข้าโค้งอ่ะทุกคนนะครับผมรางรถไฟแถวนี้มันจะเป็นโค้งๆนะ จะได้ยินเสียงแบบ เสียงรถไฟมันเข้าโค้งเนาะรางกับตัวรางกับตัวล้อของรถไฟอ่ะ มันจะเบียดสีกันนะครับผมมันก็จะเลยแบบจะได้เสียงแบบ เมื่อกี้เนี่ย นี่คืออีกมุมหนึ่งที่สวยนะครับผมนี่ที่ผมว่าร้าน Starbucks ที่สวยที่สุดในประเทศไทย สวยนะ ข้างในก็น่าจะเป็นร้านใหญ่อยู่ครับผม แต่ว่าเราเห็นแค่มันเป็นรูปทรงแบบนี้ขึ้นไปอ่ะ ครับ สวย ข้างหน้าก็จะเป็นสถานี BTS ช่องนนทรีนะครับ แล้วก็ตรงไปซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าของตึก King Power มหานครนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพาทุกคนมาชมสวนช่องนนทรี ล่าสุดผมว่าสวยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมการแบบ ชุ่มชื้นนะครับผมฝนตกลงมามันก็จะชุ่มชื้นแบบมันทำให้ ต้นไม้นะครับผม ดูดีดูสวย นะครับ เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ